ถั่วค่อยนี่ถั่วค่อยยังไม่ออก
อืมถั่วฝักยาว
นี่
ถั่วฝักยาวไทย
อืม
อ๋อบักถั่วอันบักถั่วพุ่ม
อืม
ถั่วพุ่มหยังมันคือแตงโอ้ยบางแน่อันถือฝนรถอัน ย่อยำยางอยู่บักแตงน้อย
ออกดอก
พุ่นน่ะ พอดีเก็บเลยเนี่ย
ดอกงามเชียว
อืม มื้อนี้อันมาสวน วันอาทิตย์บ่มีเวียก ก็เลยมาตำซั่วมากินอยู่สวน ตามเบิ่งหมกแตงมันออกใหม่เด้นี่นะ ออกทุกงาแต่สะอ่อนเนาะแตงไทยเด้นี่แตงอันแตงกวาไทย นี่ปลูกอยู่นี่ก็งามงาม พุ่นนะอันนี้ อันนี้ก็ออกทุกงาเลยเบิ่งนะปู๊ติโทปาติโท พุ่นนะ แต่สะอ่อน มะเขือเทศ กินบ่ทันปลูก หาต้นกินกับบ่ทันมั้งเนี่ย งามบ่
เอ้าเขาจะยกมาให้เราบอก เราก็ไปหั่นเลย เธอก็นั่งรออยู่นี่สิ
บ่มันอิ่มกินซำนี้ก็อิ่มบ่ต้องดอก บ่ได้อยากปานนั้น บางแน่มันกำลังสุกมะเขือเทศไหม คักบ่
งาม
เก็บกินทุกมื้อก็กินบ่ทันมึงเนี่ย
ไม่ทัน
งามเนาะ มื้อนี้อากาศครึ้มเด้เป็นอันสีหนางๆเลยบ่ เห็นบ่ สวนที่ข่อยมาเก็บบักแตงล่ะอยู่บ่ไกลบ้านเนาะ สองร้อยเมตรห่างกันย่างมา ตำตำอันข้าวปุ้นแต่แซ่บแต่แซ่บ บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโซ่เด้ออัน ยำปลาหมึกข่อยว่าเนี่ย ยำปลาหมึกกินอยู่สวน
เธอเอาโค้กหรือเอาน้ำนี้
ตำข้าวปุ้นน้ำเปล่า
เฮ็ดไม่อายเขาเหรอ อาปากกว้างๆเลย
เห็นอยู่ว่าเขากินโซ่นะ
อือฮึ เอาจนล้นปากเนาะเขาตักพอ
เพิ่นกินเผ็ดนะกินอันบะหมี่เกาหลีล่ะ
อือฮึ
เผ็ดเพิ่นละทาทาปากแดงไปก่อนนี้ถ้าได้กินแล้วทาปากแดงๆเฮ็ดตุนๆคือว่าโอ้เผ็ดเผ็ดจนปากแดงอะนะ
อือฮึ
<laughs> แดงจึ้งครึ่งอยู่เลียวเห็นแต่ปาก
อือฮึ
เพิ่นก็กินกินแล้วโอ้เผ็ดหลายนะปากแดง <laughs> ทาลิปนะเด็กน้อยเกาหลีมันมันกินเนาะ
อือฮึ
มันอันตะเกียบ เผ็ดคำใหญ่ๆนะ วันนี้เพิ่นก็เอาอันชูชี ชูชีเทิงไข่ดาวโปะใส่เพิ่นก็ทำท่าตีดาก
อือฮึ
คือตีดากคนนี่แม่สิ จังซี่นะ <laughs> สิอันเอาอันนี้ให้เบิ่งอัน นกมันมาลักไหม อาหารนกใส่ละเอ้าคือบ่เห็น เนี่ย อาหารอันนก มันลักไปเบิดทุงอันต้องล็อกตัวนี้ไว้ถ้าบ่ล็อกอันมันยกแม่สลาดสลาด มันยกไปทั้งพวงนี่แหม <laughs> ยกบินหนีอันเพิ่นลนนักมันเลยไปล่นอันอยู่ไสพวกเพิ่นหนัก นกอันมาขโมยขโมยไปกินผู้เดียวนะอันนี้สำหรับส่วนรวมเนาะ นกตัวใดหิวก็มาจิกเพิ่นโลดอันสลาดหลายนกอันนกเขาแหม ขโมยยกไปทั้งพวง หมู่ข่อยอัน เพิ่นกั้นเหี่ยวบ่อยู่เนาะหมู่บ้านนี่เพิ่นปวดเหี่ยวแฮงร้านเขาทันได้เปิดเพิ่นโลดไปร้าน ปวดเหี่ยวแฮงที่สิไปเหี่ยวใส่เข้าไปในเมืองเนาะ <laughs> เหี่ยวข้างถังขยะ <laughs> โชคดีไม่ไผย่างมา นางเหี่ยวอยู่ข้างถังขยะอันข้างบ้านเขาเจ้า หาหัว
ปลูกเป็นป่า อย่าพูด
มักแตงอ่อนอ่อนนั่น
อืม
มักแตงกวาไทย
เนี่ยหวานดีเนื้อแน่นด้วยลองบอกสองก็ยังว่าน้อยไปเออสักสามเนี่ยประมาณเนี้ยสี่เนี้ย
ยี่ห้อนี่ อืม อืม มื้อนั้นเขามาซื้อบัตรสิบสี่ร้อยยูโร
เออก็นั่นเด็ก
เบิ่งอันเอาสวนแอ้บเปิ้ลมาให้เบิ่ง แอ้บเปิ้ลกำลังสุกเห็นบ่ ปีนี้ดกอยู่ คักบ่ งามบ่สวนแอ้บเปิ้ล สวนเก่าล่ะสวนที่เคยถ่ายเบิ่งมื้อนั่นล่ะอัน อันนี้มันมันสุกเนาะมันเลยสีแดงจักหน่อย เอ้ยสะอ่อนเด้เบิ่งเนี่ยจะเป็นงาม พุ่นน่ะข้างในเด้นี่ อันนี้ข้างในพุ่นน่ะเอ้ยคักบ่ซั่นเจ้า อันสวนแอ้บเปิ้ลเขาเจ้าปลูกอันเอาไปเฮ็ด น้ำแอ้บเปิ้ลน่ะแหมส่งอันเขาเจ้ามี เครื่อง ปั๊ม เครื่องอันหยังเกาะ เครื่องสกัดเอาแต่น้ำมันน่ะแหมเขาเจ้า <coughs> เฮ็ดแบบครอบครัวนะเฮ็ดแบบน้อยๆนะแหม แล้วก็เฮ็ดเหล้าเหล้าแอ้บเปิ้ล แอ้บเปิ้ลไวน์เหรอเขาฮ้องเออ เบิ่งในเบิ่งต้นนี่ เห็นบ่
พูดแค่นั้นนะ
อันนี้มันหล่นถิ่มแหมตามพื้นมันหล่น โอ้ยมันงามบ่ แต่สะอ่อนเนาะสวนแอ้บเปิ้ล อันนี้งากองอยู่บ่ไง แอ้บเปิ้ลเขาเจ้ามันสิเปรี้ยวเด้บ่คือแอ้บเปิ้ลบ้านเราเด้บ้านเราสิออกหวานๆเนาะ แอปเปิ้ลมันสิเนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆแล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวๆ อืมมันแซงนี่มันต้นนี่
โอ้ยมา
ถ่ายรูปกับสวนบักแอ้บเปิ้ลนะบ่ สะอ่อนบ่ เขาเจ้าปลูกอยู่นี่เขาเจ้าก็บ่ค่อยกินดอกเขาเจ้าอั่นเอาไปเฮ็ดน้ำเขาเจ้าหั้นสินิยมดื่มน้ำแอ้บเปิ้ลเนาะอยู่นี่ น้ำแอ้บเปิ้ลผสมน้ำเปล่าจั่งซี้นะ เดี๋ยวข้อยถ่ายเบิ่งสวนผักหมู่ข้อยให้เบิ่งอันนี้อยู่อยู่อยู่ด้านหลังเด้นี่ เบิ่งอันมะเขือเทศมันสุกนะ ทยอยสุกทยอยเก็บกินกินก็บ่ทันเบิ่งเนี่ย ปลูกบักแตงสอง สามต้น โอ้ยเดี๋ยวหมากหนึ่งเดี๋ยวบ่เห็นมึงเนี่ย สวนเก่าที่มาเก็บมื้อนั่นล่ะ มันมันถืกฝนแม่มึงเนี่ยมันถืกฝนมันหลด มันหลดจับหมากมึงเนี่ยมีทุกงาแต่สะอ่อนบ่ บักแตงน้อย ฝนมาบางหนึ่งหันหลด ติดดอกมึงเนี่ย ทุกงาเอาเลยแต่สะอ่อนบ่คุณเจ้าว่า เก็บหมากนี่เมื่อกินกันมันหลอดตา หน่วยมันหลอดตา โอ้ต้นนั้นจะมันดก อยู่ข้างในด้วยนี่อยู่ตรงกลาง บ่กล้าเข้าไปเดี๋ยวเขาสิด่าหัว สวนเขาเจ้าให้สวนติดกันกับสวนหมู่ข่อย เนี่ย ต้นนี่งากองอยู่มึงเนี่ย พุ่นน่ะ ดกบ่ อันนี้สวนสวนหมู่ข่อยอันนี้ ห้องน้ำก็มีสวนสวนมีห้องน้ำ นี่ได้สามหน่วยเมื่อกี้นี่
ตาข้างนี้เก็บยัง
เอาเมื่อกิน บ่ได้เบิ่ง
อ้อยหลายแก
สิมาเก็บมะเขือเทศได้ป่ะเนี่ย หมากสีแดงเอาเลยแม่นบ่
อือฮะ ตอนนี้เขากินนู่นเลย ลูกส้มๆนะแดงไม่กินเลยนะ แต่ปีเตอร์
มันเละเนาะ
นะ
มันเละเด้
เออแกไม่กินเลยนะ
เขาต้องเก็บสมๆเด้
เออแกกินส้มๆอ่ะ ไอ้ถ้าใส่นี่ก็คืออยู่เนี่ยใส่ใส่ยำอ่ะดูอ่ะ
เออ
โอ้ยตาย คักเนาะ ตาสวนแอปเปิลนี่เขาปลูกไว้สิบกว่าต้น อืมเราเรียกบอกเขาเขาบอกว่าโอ้ยที่บ้านตั้ง
<laughs> ก็หลายอยู่จ้ะ
เออ แต่ปีเตอร์บอกเรียกเขามากินเบียร์เนี่ยวะ <laughs> ผัวเจ้าบอกมากินบ่
กิน
กินไอ้นี่ไงสลัดน่ะ
ก็หั่นกินซื่อๆล่ะ
เออสลัดน่ะ
หั่นกินกับเกลือพริกไทย
เออ หลายก็
นี่ เต็มปุเลยบัดนี้
เดี๋ยวไปเนี่ย โอ้ยตายตาย ปลูกกระดกคักดกแน่แม่
อืม เบิดแล้วบ่
Wenn sie kommen, dann sagt sie, äh, kann mitnehmen Tomaten. Ne?
Anne, ich nicht sehen, Martina. Ich muss reden, einmal von Gisela.
Ja? Gisela!
Ja.
บ่เอาสองหน่วย
Weil Martina vor Urlaub zwei oder drei Tage.
Also, okay.
โอ้ไปอัวเล่า เสียวไปเฮ็ดอัน ซอสบักเขือเทศเท่านั้นแหล้วเนาะ
ไอ้ไอ้ตุ๊กเอาไปทิ้งไว้ในตู้เย็นมันก็
เมื่อก่อนบัดนี้อัน กินอิ่มแล้วก็เมื่อ ได้บักเขือเทศถุงหนึงนะเต็มถุง เออ เบิ่งเบิ่งหมากแอ้บเปิ้ลต้นน้อยๆ
ว่าอยู่ผู้เดียว
ต้นน้อยๆดกกว่าซั่นหมากน้อยๆเอาเปาะเป็นตาแซ่บนะแดงนี่คือ
คิดว่ามันจะหวานเนี่ยไม่ได้ เปรี้ยว
แดงแดงอัน แดงทั่วหน่วยแดงมันจะแซ่บกินแล้วผสมว่าซั่น เออนี่ล่ะ
ระยง ระยงตรงเตงอยู่นู่นน่ะ นี่ไปเล็กไปลักเอาของเขาอีกจักหน่อย
ข้างหลังนี่เขาเจ้าอัน ไถโอ้เออไถแล้วนะคือสิไถแล้วนะ
อือฮึ คือไทยแล้วนี่
เขาเจ้าเกี่ยวเขาเจ้าก็ไถ
ปลูกใหม่
ฟ้าเข้า
คือบ่คือบ้านเฮาเนาะ
อืมคือกันน่ะ
อืม ดูเดะเลยหลังหลังเฮ็ดเกียง โอ้ เป็นอยู่ตาเก็บไว้
หูหนูหลายหลายแถวนี้หนูหลายหลายหนูจนน้อย ขุดหลุมอยู่ อ่าต้น แอ้บเปิ้ลดกดกดก หล่นก็หล่น หมากหล่นก็หล่นหมากบ่หล่นก็ เต็มต้นนึงเนี่ยแล้วมันดกคักแท้ เออพิลึกพิลืนอะ
ยกต้นไปอยู่สวน
ไอ้เบิ่ง
ยกต้นไปอยู่สวนเฮา
<laughs> มาดกคักดกแน่อีหลีเด้โพดโพ
อืม คักจริงๆสะอ่อน
พู้นน่ะโอ้ย
สะอ่อนหลายเลย
นั่นแหละงาอัน
โอ้ยมันดึงขึ้นแม่นี่
ต้องอันเปิดแฟลช งากองมันหนักจนกองลงมาเบิ่งแหน่ เห็นบ่
เนาะ งามมากๆ
จนงากองลงมาโอ้ย พู้นน่ะ แอ้บเปิ้ลห่างซะมันดกแท้ เออพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ เขาเจ้าปลูกบ่กินเด้นี่ปลูกถิ่มปลูกเสีย
เนาะ
อืม
ว่าเสียของยังวะ
โอ้ในงากองคงโหนงลงมามันอัน มันหนัก
เขมือบหมด
เอ้ยบ่เหลือ
คนไทยนี่เขมือบหมดเลย
พุ่นน่ะเบิ่งอันนี้เฮ้ยขี้ลือขี้ลือมันอัน
มันเรือรอด้วยคนไทยเนี่ย
มันหนัก มันหนักหลายจนกองลงมาพุ่นน่ะ เฒ่าแล้วเด้ต้นนี้เฒ่าแล้วเด้ยังดกอยู่เนาะเออต้นเฒ่าแล้วยัง
เอาแล้วแต่ว่าลูกสุดยอดเลยอ่ะลูกมันอ่ะ
หมากดกอยู่แหม
มันให้ให้ผล เนาะ
อืม โอ้ยสะอ่อน
แสดงว่าเจ้าของไม่อยู่เลยนะ
สะอ่อนหมากแอ้บเปิ้ล
ไม่มาไม่เห็นหลายวันแล้ว
ซูมมาไกลๆพุ่นน่ะเฮ้ย กล้องข่อยดีดีซูมมันยังชัดอยู่ไหม
เจ๊ ข่อยมันเริ่มเปิดจึ๊กเลือก
กล้องอันดีๆมากเลยสมราคามันอยู่ดอก
สมราคาใช่ไหม
เออ
อยากได้อยู่นะแต่ว่าก็
มันมีโน้ตอัน โน้ตยี่สิบ
งดยี่สิบ
ของข่อยนี่ธรรมดา พลุดนะ
พลุด
เออ มันสิบแล้วก็พลุด <laughs>
ก็บอกว่าของซัมซุงไงกล้องมันสุดยอดแล้วว่า
มันมันจะมีโน้ตแล้วก็โน้ตยี่สิบเนาะ
เจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อย พันก็มีอยู่นะข่อยว่าเอา
อยากเอาอยู่นะแต่ว่า
อืม
เอาไว้ก่อนเถอะ
เมื่อก่อนเด้อจ้ะ